สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการเกษตรวันศุกร์ค่ะ Agro Friday นะคะ วันนี้แดงจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับการเพิ่มมูลค่าจากวัสดุเหลือใช้ในกระบวนการผลิตกาแฟ BCG Coffee ค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากวิทยากรนะคะที่ เขาเรียกว่าให้ความอนุเคราะห์กับทางรายการมาโดยตลอดเลยนะคะแดงอยากให้ทุกท่านนะคะ กดหัวใจต้อนรับรองศาสตราจารย์ดร.สรณะสมโนนะคะ อาจารย์ประจำภาควิชาพืชศาสตร์และปฐพีศาสตร์คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ซึ่งวันนี้ท่านไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ท่านพานักศึกษานะคะ ทั้งสองระดับชั้นปีด้วยกันนะคะ ที่จะพามาให้ความรู้สำหรับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการเกษตรวันศุกร์ของเรานะคะ ซึ่งวันนี้อาจารย์ก็จะพาน้องๆนะคะ มาเขาเรียกว่าสิ่งที่ได้ทำในโครงการก็จะนำพามาให้ทุกท่านได้ทำความรู้จักนะคะ ซึ่งวิทยากรของเรานะคะ วันนี้มีอยู่2ท่านด้วยเช่นกันนะคะ ท่านแรกคือนางสาวจิราพรแสงตะนะคะ นักศึกษาระดับปริญญาโทค่ะ สาขาเทคโนโลยีชีวภาพ คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ และอีกท่านหนึ่งคือนายธนรัตน์สมบัติค่ะ เป็นนักศึกษาระดับชั้นปริญญาตรีสาขาพืชสวน คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรานะคะ ในช่วงแรกนี้นะคะ ท่านอาจารย์สรณะจะได้มาพูดในถึงเรื่องโครงการในภาพรวมให้สำหรับทุกท่านได้รับฟังกันก่อนนะคะว่า BCG Coffee หรือว่าการเพิ่มมูลค่าจากวัสดุเหลือใช้ในกระบวนการผลิตกาแฟเนี่ยเป็นยังไงนะคะ วันนี้เราไปทำความรู้จักกับท่านอาจารย์เลยค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แดง
ค่ะ
บอกตรงๆว่าไม่ได้เป็นการรบกวนเลยค่ะเติ้ลยินดีซะด้วยซ้ำที่ได้มาให้ข้อมูลนะคะแล้วก็วันนี้เติ้ลกลัวพี่แดงจะเบื่อเติ้ลมากกว่าก็เลยเอาน้องๆนะคะหน้าตาสดใสวันนี้นะคะมาเป็นตัวแทนเติ้ลอย่างน้อยก็มาเล่าให้ฟังว่ากิจกรรมที่เราทำในคณะเกษตรนะคะ เราทำอะไรกันบ้างในเชิงของงานวิจัย นะคะ ก็มีทั้งน้องลีฟค่ะแนะนำเป็นชื่อเล่นจริงๆลีฟมีชื่อในวงการด้วยใช่ไหมลูก
อืม
ต้องเรียกว่าลีฟจิระ
อื
นะคะ
มค่ะ
แล้วก็มี CP CP ก็มีชื่อในวงการเหมือนกันนะคะเรียก CP เฉยๆไม่ได้เรียกว่า
ค่ะ
CP never die
โอ้สุดยอดมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวนี้เราต้องเรียกเป็นชื่อมากกว่า3พยางค์แล้วค่ะอีกหน่อยเติ้ลต้องคิดแล้วค่ะว่าจะตั้งชื่อว่าเติ้ลอะไรดีเติ้ลจุดๆๆเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวเรา ค่ะ อ่า ค่ะอาจารย์เติ้ลคือพี่แดงจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าอาจารย์เติ้ลเนี่ยมาออกรายการของเราแต่ละครั้งมาพร้อมกับความรู้แล้วก็เป็นความรู้ที่สามารถจับต้องได้นะคะแล้วก็เป็นความรู้ที่หลายท่านที่เป็นแฟนรายการของเราได้ให้ความสนใจค่ะอาจารย์เปิ้ลว่าเป็นงานวิจัยที่สามารถ
ค่ะ
รู้ลึกถึงแก่นนะคะว่าเราเอาไปใช้ได้จริงทำอะไรกันบ้างแล้วก็วันนี้นะคะเราเห็นในเรื่องของอุตสาหกรรมนะคะอาจารย์เติ้ลที่ ในแวดวงของบ้านเราเนาะในเรื่องของการทำกาแฟนี่ก็เยอะแยะมากเลยใช่ไหมคะวันนี้ทำไมเรา
ค่ะ
เลือกประเด็นนี้มาเป็นหัวข้อในการทำวิจัยคะอาจารย์เติ้ล
คือก่อนอื่นต้นต้องอธิบายก่อนค่ะว่ามันมีคำศัพท์ความจริงแล้วเป็นคำศัพท์สำคัญที่เราได้ยินกันบ่อยมากจากรัฐบาลนะคะว่าในปัจจุบันนะคะเรากำลังที่จะเคลื่อนที่เข้าไปสู่หนึ่งหลักการนะคะเขาเรียกว่าหลักการ BCG ค่ะ
ค่ะ
BCG ย่อมาจากคำว่า Bio Circular นะคะ
ค่ะ
G คือคำว่า goal goal แปลว่าเป้าหมายนะคะดังนั้นคำว่า BCG Bio Circular Goal หมายความว่าเป้าหมายในการที่จะใช้ระบบเศรษฐกิจทางชีวภาพหมุนเวียนยังไงนะคะพูดเอาไปแล้วอาจจะงงๆว่าทำไมเราต้องหมุนเวียนนะคะเราต้องพูดในถึงเรื่องของ ความสำคัญระดับโลกก่อนว่าในปัจจุบันเนี่ยทั่วโลกเราให้ความสำคัญในเรื่องของความยั่งยืนค่ะ คำว่ายั่งยืนภาษาอังกฤษเราเรียกว่า sustainable นะคะความจริงแล้ว BCG โดยทั่วไปถ้าพูดที่ต่างประเทศเนี่ยก็จะไม่มีใครรู้เรื่องนะคะในต่างประเทศเขาเข้าใจคำว่า SDG คือเป็น Sustainable Development Goal นะคะมีอยู่3คำด้วยกันก็คือคำว่า sustainable sustainability แปลว่าความยั่งยืน
ค่ะ
development ก็แปลว่าการพัฒนา goal ก็คือเป้าหมายอันนี้เป็นเป้าหมายสำคัญค่ะเป็นเป้าหมายหลักที่เราจะต้องพุ่งเข้าไปสู่ โลกแห่งอนาคต
อืม
คำว่าโลกอนาคตก็หมายถึงว่า ตอนนี้เรากำลัง พูดถึงคริปโตเคอเรนซีนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะแต่คริปโตเคอเรนซี
ค่ะ
ยังไงก็ตามมีความ advance ยังไงก็ตามท้องเราก็ต้องอยู่เราจะต้องมีอาหารกินนะคะทีนี้เราจะมีอาหารยังไงให้ไปถึงลูกถึงหลานต้นไม่ยังพูดไม่พูดถึงเรื่องของการเงินคริปโตเคอเรนซีนะคะต้นพูดถึงแค่ปัจจัยพื้นฐาน ของมนุษย์ว่าเราต้องมีอาหารมีที่อยู่อาศัยทีนี้องค์การ สหประชาชาติค่ะเขากังวลว่าถ้าเราไปโฟกัสแต่เรื่องของคริปโตเคอเรนซีเทคโนโลยีต่างๆนะคะเราก็จะลืมในเรื่องของทรัพยากรที่มีอยู่บนโลกใบนี้นะคะว่าจะไม่ตกไปถึงลูกหลานรุ่นของน้องลีฟเอ่ยรุ่นของ CP เอ่ยก็จะไม่ได้ ทรัพยากรที่เติ้ลเคยได้นะคะดังนั้นคำว่า sustainable ก็หมายถึงว่าเราจะรักษาทรัพยากรอย่างไรให้ไปถึงลูกหลานของเรา นะคะ
อืม
ทีนี้ ทาง UN ก็ให้คำจำกัดความคำว่า SDG มาแล้วค่ะประเทศไทยไปน้อมรับเอานโยบายนี้มานะคะ ในทั่วโลกเขาจะดูว่าประเทศเราเนี่ยพัฒนาได้ยังไงเขาก็จะดูว่าเราไปน้อมรับเอานโยบายระดับโลกมาหรือเปล่า ประเทศไทยนะคะพยายามที่จะไปน้อมรับเอานโยบายนี้เข้ามาแล้วก็แปลงหน่อยนึงนะคะเป็นนโยบายการผลิตนะคะเรียกว่า BCG Bio Circular Goal ทีนี้บางคนอาจจะสงสัยว่า Sustainable กับ Bio Circular มันมาเชื่อมโยงกันได้ยังไง เราพูดถึงในระดับอุตสาหกรรมค่ะถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีทรัพยากรในระดับอุตสาหกรรมให้มันยั่งยืนอยู่นะคะเราจะต้องมีการหมุนกลับมาใช้ทรัพยากรในระดับอุตสาหกรรมให้มันถ้าพูดง่ายๆก็คือ zero waste ไม่มีขยะนะคะพูดเป็นภาษาไทยก็คือทำยังไงนะคะให้ทำได้น้อยๆแต่เราได้มากๆนั่นเองนะคะมันก็เลยกลายเป็นที่มาของคำว่า BCG นะคะทีนี้ คำถามว่าทำไมถึงต้องเป็นอุตสาหกรรมกาแฟก็กาแฟปลูกในภาคเหนือนะคะเราจะทำให้อุตสาหกรรมการผลิตกาแฟการแปรรูปกาแฟของเราเนี่ย เป็น อุตสาหกรรมที่รองรับนโยบายระดับโลกระดับชาติได้ยังไงเราจะต้องคิดแล้วค่ะว่าทุกๆจุดของกระบวนการแปรรูปกาแฟกระบวนการผลิตกาแฟเนี่ยต้อง ไม่มีเวส และเราจะต้องได้ของเพิ่มมูลค่าจากเวสนั้นๆนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือคำจำกัดความอันแรกที่ท่านจะให้นะคะอันที่สองเดี๋ยวน้องๆสองคนจะพูดไปจะมีคำว่า Biorefinery นะฮะ Biorefinery แปลภาษาไทยเรียกว่าการแปรรูปชีวมวลนะฮะที่ต้นเล่าให้ฟังไปแล้วว่า ในขั้นตอนการแปรรูปของอุตสาหกรรมเกษตรเนี่ยเรามีของเหลือใช้ที่ออกมาเยอะแยะมากมายนะฮะเราจะเอาของเหลือใช้เหล่านั้นเนี่ยไปแปรรูปได้ยังไง นะฮะเพื่อให้เกิดประโยชน์ทีนี้ในเชิงอุตสาหกรรมเนี่ยในเชิงงานวิจัยก่อนค่ะต้นไม่ได้อยู่อุตสาหกรรมแต่ต้นเป็นนักวิชาการต้นก็จะรู้ว่าคำว่า biorefinery เนี่ยเราแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะฮะกลุ่มแรกก็คือเราเอาชีวมวลที่ได้นะฮะมาแปรรูปเป็นพลังงาน เช่นแปรรูปเป็นแอลกอฮอล์นะฮะแปรรูปเป็นพลังงานไฟฟ้าพลังงานความร้อนต่างๆนะฮะเพราะฉะนั้นหนึ่งกลุ่มแรกในการที่จะทำ biorefinery เราพูดถึง energy นะฮะคือพลังงานกลุ่มที่2นะฮะเป็นกลุ่มที่ตกมาอยู่ในความเชี่ยวชาญของต้นเลยนะฮะก็คือเราจะเพิ่มมูลค่าให้มันเป็นสารออกฤทธิ์สำคัญยังไงนะฮะคำว่าสารออกฤทธิ์สำคัญ มีชื่อภาษาอังกฤษเดี๋ยวน้องๆอาจจะพูดหลายๆครั้งนะฮะอาจจะสับสนคำว่าสารออกฤทธิ์สำคัญชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า bioactive compounds นะฮะ เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ ก็คือคำว่า bioactive compounds เนี่ยก็คือเป็นสาร เคมีในพืชนะฮะที่ มนุษย์เราเนี่ยเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ อาจจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของยาก็ได้นะฮะประโยชน์ในเรื่องของการเป็นสารเติมแต่งอาหารก็ได้นะฮะมันจึงกลายเป็นสารที่มีฤทธิ์ทางชีวภาพ นะฮะทีนี้ วัสดุชีวมวลที่เราได้จากการแปรรูปเชิงอุตสาหกรรมแล้วนะฮะเอามาสกัด เราก็จะได้เป็น bioactive compound นะฮะหรือว่าเป็น สารออกฤทธิ์สำคัญทางชีวภาพพวกนี้ซึ่งมีการใช้ประโยชน์นะฮะต่อไปทีนี้ถ้าเกิดมาโฟกัสเรื่องของกลุ่มที่เป็นสารออกฤทธิ์สำคัญเชิงยานะฮะเอาจริงๆแล้วมันมีเยอะแยะมากมายเลยแต่ถ้า พูดง่ายๆที่เราสนใจ ที่เป็นที่รู้จักในวงการของเครื่องสำอางเอ่ยวงการยาเอ่ยเนี่ยก็จะมี2กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะฮะเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มฟีโนลิก นะฮะกับกลุ่มฟลาโวนอยด์ นะฮะซึ่ง2ตัวนี้ยิ่งมีมากยิ่งดีค่ะเพราะว่าฟีโนลิกกับฟลาโวนอยด์พวกเนี้ยมันมีฤทธิ์ นะฮะในการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนั่นเองนะฮะคำว่าสารต้านอนุมูลอิสระมันคืออะไรก็เกิดว่าถ้าเกิดว่าเอาไปใส่ในพวกของเครื่องสำอางนะฮะ
ท่านคะกดหัวใจรัวๆให้กับวิทยากรของเรานิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้อาจารย์เติ้ลเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะงานวิจัยของอาจารย์เนี่ยแต่ละชิ้นงานเนี่ยค่ะมันมีความซับซ้อนมันมีความเขาเรียกว่ามันมีคุณค่าที่มันแอบแฝงอยู่ในงานวิจัย แล้วก็เรามองถึงภาพในการใช้ประโยชน์ในอนาคตเนี่ยมองถึงเชื่อมความเขาเรียกว่ายั่งยืนไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานกันเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณอาจารย์เติ้ลมากๆเลยนะคะที่ให้เห็นพวกเราเห็นความสำคัญในเรื่องของการทำเขาเรียกว่าการนะคะ
ขออนุญาตแชร์สไลด์นะคะ
เดี๋ยวพี่แดงตั้งโอลิเป็น host นิดนึงนะคะแป๊บนึงค่ะ โอเคค่ะเชิญค่ะ
กาแฟจะเป็นส่วนต่างๆหลายส่วนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วเราก็จะคัดเลือกค่ะชีวมวลหรือว่าไบโอแมสที่มีประสิทธิภาพสูงสุดหรือมีประมาณมากๆเนี่ยค่ะมาทำการเพิ่มมูลค่า โดย เราตอนนี้เราทำการสำรวจเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เราได้ผลของเปลือกผลกาแฟมาค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะทำการสกัด แล้วก็แยกกลุ่มสารออกมาค่ะเรากลุ่มสารแรกที่เราจะแยกออกมาก็จะเป็นพวกสารออกฤทธิ์สำคัญ ดังที่อาจารย์เติ้ลกล่าวไปข้างต้นนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มสารของฟีนอลิกหรือว่าฟลาโวนอยด์นะคะ ซึ่งกลุ่มสารเหล่านี้ค่ะจะมีฤทธิ์การต้านอนุมูลอิสระ จากนั้นค่ะเราก็จะมาแยกส่วนเป็นส่วนของโพลีแซคคาไรด์ค่ะ ส่วนของโพลีแซคคาไรด์ส่วนที่เราสนใจก็จะเป็นส่วนของน้ำตาลค่ะ ซึ่งในเปลือกกาแฟเนี่ยมันมีน้ำตาลอยู่มากเลยค่ะ เราจะเอาน้ำตาลเนี่ยค่ะไปเลี้ยงแบคทีเรียที่สามารถผลิตเซลลูโลสได้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวลิปจะไปเกริ่นในงานว่าทำไมเราต้องเลือกเป็นแบคทีเรียเซลลูโลส
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มันก็จะเป็นส่วนของเซลลูโลสที่ได้จากโพลีแซคคาไรด์เช่นเดียวกันค่ะไอเซลลูโลสที่ได้จากโพลีแซคคาไรด์เนี่ยค่ะ เราก็จะไปตรวจสอบคุณภาพเพื่อสามารถผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ได้ต่อไปนะคะพี่แดง
อืม น่าสนใจมากเลยเนาะเพราะว่ากาแฟเนี่ยโดยเปลือกของมันเราได้ชิมแล้วมันจะมีรสหวานหวานไว้ใช่ไหมคะค่ะโอ้โหน่าสนใจแล้วทำอย่างนี้แล้วไปตรงไหนต่อคะตอนนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะรีบขอเล่าก่อนว่าทำไมเราถึงเลือกกาแฟนะคะพี่แดง
เออน่าสนใจพี่แดงก็อยากรู้ทำไมเราถึงต้องเลือกกาแฟมันทั้งมันมีพืชหลากหลายมากเลยค่ะ
ค่ะรีบขอเกริ่นก่อนว่ากาแฟเนี่ยมันถูกผลิตทั่วโลกเลยค่ะพี่แดง ซึ่งทั่วโลกเนี่ยเราสามารถผลิตกาแฟได้ถึง
อืม
9 ล้านตันต่อปีเลยนะคะ และกาแฟเนี่ยยังไม่พอแค่นี้มันยังถูกปลูกในแบบประเทศทั่วโลกมากกว่า 70 ประเทศเลยค่ะพี่แดง
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เรามาโฟกัสในประเทศไทยกันค่ะ
ค่ะ
ภาคเหนือของเราเนี่ยค่ะ สามารถผลิตกาแฟได้ถึง 30,000 ตันต่อปีเลยนะคะพี่แดง แต่ว่า
โอ้
ในกระบวนการผลิตกาแฟเหล่านี้ค่ะมันสามารถสร้างเป็นขยะหรือว่ามันจะมีส่วนของเปลือกผลค่ะพี่แดง
ค่ะ
ซึ่งเปลือกผลนะคะพี่แดงมันถูกทิ้งให้เป็นขยะซึ่งเกษตรกรไม่สามารถจัดการได้บางทีเขาก็เอาไปทำเป็นปุ๋ยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันไม่มีมูลค่าค่ะพี่แดงไอ้เปลือกพวกเนี้ยค่ะมีมากถึง
อืม
3,000 ตันต่อปีเลยค่ะ
โอ้
แต่ว่าในปัจจุบันนะคะพี่แดงเขาก็ยังมีการนำเปลือกกาแฟไปใช้ค่ะเขานำไปทำเป็นคราฟต์เบียร์ค่ะพี่แดง
อ๋อ
เชียงใหม่ของเรามีคราฟต์เบียร์จากเปลือกกาแฟนะคะ
ค่ะ
นอกจากก็ยังเป็นชาเปลือกกาแฟค่ะแต่ว่าในการไปทำผลิตภัณฑ์พวกนี้ค่ะมันก็ยังไม่เพียงพอค่ะพี่แดงคือเขาไม่ได้ใช้จำนวนเยอะขนาดนั้น
อืม
คือตอนนี้มันก็ยังกลายเป็นขยะได้ออกไปแบบนี้ค่ะแต่ว่า
ค่ะ
food waste ค่ะ food waste ก็คือจะเป็นการสูญเสียหลังจากบริโภคแล้วยกตัวอย่างง่ายๆนะคะอย่างเช่นเวลาเรากินกาแฟสดค่ะพี่แดง
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเราจะได้กากกาแฟออกมากากกาแฟเนี่ยเรากินเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราทิ้งไปเลยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือจะเป็น food waste ค่ะพี่แดง
อืม
ซึ่งไอ้ food loss food waste นะคะมันก็จะมีปัญหาในการกำจัดก็คืออาจจะเป็น สาเหตุของมลภาวะต่างๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งลิฟก็เลยสนใจในส่วนของ food loss เนี่ยค่ะพี่แดงในระหว่างกระบวนการตั้งแต่เก็บเกี่ยวจนถึงไปแปรรูปผลิตเป็นเมล็ดกาแฟเลยเราอยากได้ไอ้ส่วนของ food loss เหล่านี้ค่ะมาเพิ่มมูลค่าอย่างเงี้ยค่ะไม่ให้เสียประโยชน์ไปเปล่าๆอย่างเงี้ยค่ะพี่แดง
โอ้เห็นกระบวนการแล้วน่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ
<laughs>
เนี่ยของคณะเกษตรศาสตร์ของเราเป็นศูนย์วิจัยและฝึกอบรมที่สูงใช่ไหมคะเราก็จะมีการ เขาเรียกว่าแปลงที่เป็นแปลงเกี่ยวกับผลิตกาแฟของคณะเกษตรศาสตร์ของเราด้วยเนาะค่ะ ค่ะในลำดับต่อไปจะเป็นน้อง CP ใช่ไหมคะที่จะมาให้ความรู้ต่อโอ้โหทุกท่านคะวันนี้แค่มาถึงยังไม่กลางทางนะคะในรายการของเราก็รู้สึกว่าจะตื่นเต้นมากๆแล้วนะคะเราจะไปชมนะคะว่าจากการลงไปพื้นที่สำรวจเนี่ยเจออะไรบ้างนะคะค่ะเชิญค่ะอยากให้ทุกท่านกดหัวใจรัวๆต้อนรับน้องธนรัตน์สมบัติหรือว่าน้อง CP ของเรานั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ CP ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ CP ช่วยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าจากการที่ลงไปสำรวจในพื้นที่เนี่ยได้เห็นได้เจอแล้วก็มีอะไรบ้างนะคะให้ชมได้อยู่
อันนี้คือเป็นภาพ
ค่ะ
นี่ภาพประกอบในการออกพื้นที่ครับผม
โอเคพี่เห็นภาพแล้วค่ะ ค่ะ
อันนี้คือเป็นภาพประกอบที่แบบออกพื้นที่นะครับผมก็จะมีเพื่อนๆที่ไปช่วยคอยช่วยเหลือด้วยนะครับผม
อืม
ก็คือจะเป็นการเก็บจะไปดูกระบวนการแปรรูปของ ที่สูงนะครับผมก็คือ เริ่มจากการเก็บเกี่ยวด้วยมือเลยครับผม
ค่ะ
ก็คือการเก็บเกี่ยวด้วยมือนะครับผมก็คือ ต้องแบบ เมื่อการเก็บเกี่ยวเสร็จสำเร็จใช่ไหมครับก็คือจะนำเมล็ดที่ได้หรือผลกาแฟที่ได้นะครับนำมาลอยน้ำนะครับผมก็คือ
ค่ะ
เมื่อเรานำลอยน้ำเสร็จเราก็จะเอาเมล็ดที่ลอยน้ำออกครับผมก็คือมันจะแบบ มีแมลงเจาะหรือว่าไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับก็คือ เราจะไม่ ใช้ครับผมส่วนนั้นหลังจากที่ได้เมล็ดที่จมน้ำนะครับผมเราจะนำไปเข้าเครื่องปอกหรือว่าเครื่องปอกเปลือกกาแฟนะครับ ผมก็คือ เครื่องปอกเปลือกกาแฟเสร็จ เมื่อปอกเปลือกกาแฟเสร็จนะผมก็จะได้เปลือกกาแฟออกมา แล้วก็หลังจากนั้นเราจะนำ เมล็ดกาแฟที่ได้นะครับผม เข้าไปสู่กระบวนการหมักนะครับผมทิ้งไว้1-2 คืนนะครับด้วยน้ำสะอาดนะครับเพื่อให้เกิดกระบวนการหมักเพื่อล้างเมือกออกนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ครับผมต่อไปก็จะมากถึงประมาณ 54% ของกระบวนการทั้งหมดเลยครับ
โอ้ค่ะ
เยอะมากๆเลยครับเกินครึ่ง
เกินครึ่งเลยเนอะค่ะ
ใช่ หลังจากนั้นนะครับผมก็คือจะนำเปลือกกาแฟเพราะว่ามันมีปริมาณมากใช่ไหมครับเราก็จะนำ เปลือกกาแฟไอเปลือกผลกาแฟส่วนนี้คือนำมาสกัด แล้วก็วิเคราะห์หาสาร ออกฤทธิ์สำคัญนะครับซึ่งมีประโยชน์ทางยาหรือว่าทางการแพทย์นั่นเองนะครับจะมี2กลุ่มหลักๆก็คือ สารประกอบฟีโนลิกและสารประกอบฟลาโวนอยด์นะครับ
ค่ะ ตอนนี้รีบขอพูดต่อจากน้อง CP หน่อยนะคะพี่แดงค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็คือหลังจากเรามาวิเคราะห์สารออกฤทธิ์สำคัญต่างๆ แล้วค่ะพี่แดงจะพบว่าเราเจอสารประกอบพวกฟีโนลิกฟลาโวนอยด์ซึ่งสารสองสารสารกลุ่มเหล่านี้ค่ะ มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระค่ะ อย่างที่น้องซี
ว่าเราสามารถที่จะเอาไปใช้ในกระบวนการผลิต ผัก ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็เราก็สามารถใช้เป็น ในการควบคุมแบบชีวภาพค่ะ ก็ไม่ใช้สารเคมีสามารถเอาไปประยุกต์ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องมีการศึกษาต่อเล็กน้อยอย่างเงี้ยค่ะพี่แดง
โอ้ โอเคค่ะอันนี้คือการเริ่มต้นนะคะคือแดงไม่รู้จัก คือกระบวนการที่โอลิฟพูดมานี่นะพี่แดงรู้สึกตื่นเต้นกับ เขาเรียกว่าเซลลูโลส
ค่ะเซลลูโล
ตรงนี้มากเลย
สค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ปกติแล้วเซลลูโลสมันจะอยู่ในพืชค่ะพี่แดง แต่ว่ามันก็มีแบคทีเรียที่สามารถผลิตเซลลูโลสได้เช่นกันค่ะ
อ๋อ
ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวที่ลิฟสนใจอย่างเงี้ยค่ะพี่แดง
ค่ะ
คือเมื่อกี้ลิฟบอกว่า เราสามารถเอาเซลลูโลสปลดปล่อยค่อยๆปลดปล่อยสารออกมาในเวลาที่แบบเราต้องการแบบกำหนด
นะคะใช้เวลาระยะเวลา
ค่ะ มันต้องใช้ระยะเวลาแต่ว่าไม่นานมากค่ะพี่แดงแต่ว่ามันต้องรอเชื้อมันโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ว่าเราต้องคอยวัดความแตกต่างหรือว่า growth rate อะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะพี่แดงเราก็ต้องวัดประสิทธิภาพมันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ ซึ่งเซลลูโลสที่เราได้จากแบคทีเรียเราก็จะเอาไปตรวจสอบคุณภาพก่อนนำไปใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แดง
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นเซลลูโลสที่ได้จากกากที่มันยังเหลืออยู่อะค่ะพี่แดง
ค่ะ
มันจะยังมีเซลลูโลสอยู่ อันนั้นเราก็จะไปตรวจสอบคุณภาพเพื่ออาจจะเป็นข้อมูลใช้ในทำงานต่อไปอะไรในพืชอีกด้วยค่ะพี่แดง
ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของ สิ่งที่เราได้วันนี้ค่ะสิ่งที่เราได้วันนี้ถ้าในฐานะ นักศึกษาเนี่ยค่ะเรามองถึงงานวิจัยของเราเนี่ยถ้ามันจะเขาสามารถทำเองได้เลยแต่ถ้าเราพูดในเชิงของงานวิจัยกันอันตอนนี้ค่ะ พี่แดงอยากถามโอลิฟนิดหนึ่ง
อยู่แค่ตรงคณะเกษตรอย่างเดียวค่ะพี่แดงคือเรามีหลายที่ใช่ไหมคะ ด้วยความที่เรามีหลายที่อย่างเงี้ยค่ะเวลาเราออกพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะฝึกการทำงานเป็นทีมร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แดงออกนอกสถานที่ก็สนุกสนานค่ะพี่แดงความรู้นอกห้องก็ค่อนข้างเยอะค่ะจนมาเรียนระดับปริญญาเอกตอนนี้ค่ะพี่แดงก็คือตอนนี้ลิฟมาเรียนไบโอเทคอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถประยุกต์ใช้ ความรู้จากปริญญาตรี
การผลิตไปด้วยก็คือการใส่ปุ๋ยการอะไรพวกเนี้ยครับผม
ค่ะ นั่นแสดงว่าเราเห็นโอกาสในการที่เข้ามาศึกษาต่อตรงนี้เนาะก็ตัดสินใจที่จะมาเรียนคณะเกษตรศาสตร์ของเราโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้
โดยตรงเลยครับ
โหยอดเยี่ยมมากๆทุกคนช่วยกดหัวใจให้น้องซีพีนิดนึงเห็นถึงความตั้งใจและเห็นถึงการที่เรามองว่ามาเรียนที่คณะเกษตรไม่ได้เรียนเหมือนเขาเรียกว่าจับจอบจับเสียมอย่างเดียวเนาะเหมือนที่น้องโอลิฟพูดเมื่อกี้นะคะ ก็ตอนนี้ค่ะ CP อยู่ชั้นปีอะไรแล้วนะคะ
ชั้นปีที่สี่แล้วครับผม
แล้วพอคิดว่าจบจากนี้แล้วจะไปประกอบอาชีพเลยหรือว่าจะมีการศึกษาต่อ
คาดว่าจะ น่าจะไปประกอบอาชีพแล้วก็ไปทำงานเกี่ยวกับวิชาการการเกษตรอะไรพวกนี้แหละครับ
โอ้
ก็จะไป
ดีเลยนะคะเพราะว่า
หาช่องทาง
มาเรียนคณะเกษตรก็เราเลือกที่จะเลือกสามารถที่จะเลือกอาชีพได้เนาะว่าไม่ว่าเราจะเป็นผู้ประกอบการใช่ไหมคะเราจะไปเป็น ข้าราชการเราจะไปเป็นอาชีพไหนก็สามารถที่จะทำได้นะคะเพราะว่าเราคือวิทยาศาสตร์เกษตรใช่ไหมคะ ค่ะ ถ้า CP จะเชิญชวนน้องๆอะค่ะหรือว่าผู้ปกครองกำลังตัดสินใจว่าเอ๊ะจะส่งลูกเข้ามาเรียนเกษตรหรือว่ากลัวจะกลับไปเป็นเกษตรกรเหมือนตัวเองอยากจะบอกอะไรสำหรับท่านผู้ปกครองแล้วก็อยากจะชวนน้องๆมาเรียนเกษตรไหมคะ
ก็คืออยากจะบอกก่อนเลยว่าก็คือเกษตรในที่นี้นิยามมันไม่ใช่แบบ ใช้แต่แรง
ค่ะ
เพราะว่าปัจจุบันเป็นเกษตรสมัยใหม่นะครับในคณะของเราเป็นเกษตรนวัตกรรมนะครับเนาะเป็น smart agri นะครับเนาะก็อยากจะเชิญชวนมาเรียนเพราะว่าจะได้ความรู้ทางวิชาการแล้วก็ทาง ปฏิบัติก็จะได้แบบลงแปลงออกพื้นที่นิดนึงนะครับ
อืม
ก็เป็นความรู้เป็นความสนุกของการเรียนไปไม่ได้ เรียนไม่เครียดครับเชิญได้เลยครับ
ค่ะ
เชิญได้เลย
ก็คือจริงๆแล้วนะคะสิ่งที่แดงอยากให้ทุกท่าน
หนึ่งคือภูมิใจค่ะสองก็คือคิดว่าก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองตั้งหมายไว้ตั้งแต่ต้นว่าอยากจะเปลี่ยนคนหนึ่งคนเนี่ยให้พร้อมที่จะเดินก้าวไปสู่โลกภายนอกได้ยังไงตอนนี้คิดว่าน้องทั้งสองคนทั้งสองระดับเนี่ยมีความพร้อมมากพอสมควรและรู้สึกภูมิใจในตัว นักศึกษาทั้งสองคนมากเลยค่ะ
ค่ะก็อยากให้ทุกท่านกดหัวใจรัวๆให้กับดวงใจของคุณครูท่านนี้นะคะว่าอุ้ยเห็นนักศึกษาลูกศิษย์ของตัวเองเนี่ยสามารถที่จะเก่งในเรื่องของวิชาการแล้วนะคะยังเก่งใช้ชีวิตแล้วรู้สึกยังไงบ้างจากการที่แบบได้ถูกทาบทามให้มาออกรายการแล้ววันนี้ค่ะพอมาออกรายการแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการ เผยแพร่ความรู้ในครั้งนี้ค่ะพี่แดง รู้สึกว่างานของเราทำไปเนี่ยค่ะมีประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วยค่ะไม่ได้เพียงมีประโยชน์ต่อเราเองแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แดง
ค่ะ ค่ะ ก็ไว้จะรอติดตามผลงานแล้วก็เราก็จะคอยรับให้กำลังใจ
ช่วยเหลือตลอดครับไม่ทิ้งนักศึกษาไปข้างหลังครับ ต้องกราบขอบคุณครับผม
ค่ะ ค่ะทั้งหมดทั้งมวลนะคะทุกท่านค่ะในรายการเกษตรวันศุกร์ของเรานะคะจะส่งมอบทั้งด้านความรู้ในเรื่องของวิชาการนะคะแล้วก็ความผูกพันนะคะในองค์กรของเราผ่านรายการของเราทุกท่านคงจะได้รับชมไปพร้อมๆกันนะคะวันนี้นะคะรายการของเราได้หมดเวลาลงแล้วนะคะต้องขอบพระคุณนะคะรองศาสตราจารย์ดร.สรณะสมโนนะจ๊ะ อาจารย์ประจำภาควิชาพืชศาสตร์และปฐพีศาสตร์คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเราแล้วก็วิทยากรทั้งสองท่านนะคะที่วันนี้ได้เริ่มต้นกันเป็นวิทยากรในรายการเกษตรวันศุกร์ก็คือนางสาวจิราพรแสงตะนะคะนักศึกษาระดับปริญญาเอกใช่ไหมคะวันนี้ต้องขออภัยนะคะถ้าเกิดพูดผิดพลาดประการใดนะคะสาขาเทคโนโลยีชีวภาพคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเราแล้วก็น้องซีพีน้องธนรัตน์สมบัตินักศึกษาระดับปริญญาตรีชั้นปีที่4แล้วนะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะติดตามชมรายการของเราทุกๆวันศุกร์ในเวลา 10 นาฬิกาตรงนะคะถึง 10:40 น.ผ่านทางเพจ ATSC เกษตรมช.ของเราค่ะสำหรับวันนี้แดงเองแล้วก็ทุกท่านขออนุญาตลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันในวันศุกร์หน้านะคะเราจะมาพบกับกิจกรรมดีๆกันอีกนะคะในหัวข้อของประเด็นการติดตามผลการคัดเพศนะคะจากโคนมของเรานะคะว่าจะเป็นยังไงนั้นเรามาติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ